สวัสดีครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับกับการส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับช่วงนี้ก็เริ่มทยอยส่งมอบกันแล้วนะครับก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเป็นคันนี้นะครับเป็นตัว everest ตัว titanium plus นะครับ1,500,000 11599ครับผมประมาณนี้ดีฝ่าโอเคเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างดูนะครับคันนี้ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะครับเป็นทรงแรปเตอร์นะครับวัสดุชิ้นงานค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นวัสดุตัวเดียวกับของแรปเตอร์เลยอะคริลิกแบบพรีเมียมนะครับตัวนี้ สีโครเมียม นี่นะครับไม่ลอกแน่นอนครับรับประกันนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นคราบเกลือ นะครับผม ลองดูนะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่างตรงนี้นะครับ เราทำสีเป็นดำด้านนะครับปกติแล้ว1599นะครับ titanium plus เนี่ยครับจะเป็นสีบรอนซ์เงิน คิ้วล้อ3นิ้วนะครับ แบบดำด้าน ด้านหน้าล้อแม็กฟูเอลครับใส่ยาง BF นะครับ ตรงนี้เหมือนเช่นเคย แล้วก็ชุดครอบตรงนี้นะครับ เป็นดำด้านนะครับตอนแรกเป็นโครเมียมกระจกนะครับ เราปิดตัวโครเมียมด้วยดำด้านนะครับ กันรอยมือจับครอบมือจับนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ ชายด้านบนยังเป็นสีเงินอยู่นะครับแล้วก็ถึงด้านล่างเหมือนกันตรงนี้นะครับเราทำมันให้มัน match กันนะครับ ลองดูรอบๆท่อไอเสีย HKS นะครับ ทั้งเส้นนะครับคันนี้ชุดครอบรวมเราใส่เป็นดำด้านทั้งหมดนะครับตัดแล้วก็คำว่าเอเวอเรสต์ด้านหลังเนี่ยครับ ตรงนี้ เป็นแบบมีไฟนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างทำสีเป็นตัวดำด้าน ครีบฉลามด้านบนนะครับเรายังคงเน้นความใสของตัวรถอยู่เพราะว่าสีดำเราต้องให้ออกแนว ความใสความเงานะครับแล้วก็ตัดด้วยดำด้านนี่ครับดูมุมกว้างๆครับ ฟิล์มเซรามิก สวยไหมครับ ล้อแม็กฟูเอลของแท้นะครับยาง BF นะครับ 27555 R20 นี่ครับลองดูรอบๆนี่ครับ ชุดแต่งเดี๋ยวลองดูภายในกันบ้างครับเราใส่เป็นตัว ผ้ายางอะไร อันนี้เราตัดผ้ายางเข้ารูปนะครับเป็นดำได้ดำนะครับตรงนี้ชาย scuff plate แบบสแตนเลสนะครับ กล้องหน้ารถเรามีแถมให้เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ลองดูฝาท้ายนิดนึงครับ อันนี้ของเดิมเราคืนให้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราก็เลยพับเบาะอยู่ ประมาณนี้ นี่ผมมาส่งรถที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะครับ วันนี้เราออกนอกสถานที่อีกแล้ว นี่ครับ ก็หลักๆโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับ พร้อมชุดแต่งฟรีทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมไม่มีเก็บตังค์เพิ่มนะครับ จ่ายแต่เงินดาวน์อย่างเดียวทุกอย่างฟรีให้หมดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อโทรสอบถามผมได้นะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถฟรีให้ทุกจังหวัดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ผม ก็มีส่งรถนอกสถานที่ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยส่งมอบรถอีก เรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคลิปยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมารีวิวให้ดู นะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ติดขัดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ก็มีนัดลูกค้าไว้ตอนเที่ยงนะครับ อันนี้ประมาณ 11 โมงละ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ